สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ วันนี้มาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย dtac กันครับ โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย dtac กันครับ เป็นโปรโมชั่นประจำเดือน กันยายน 2564 โปรเน็ตชุดนี้เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วันนะครับ รอบนี้ dtac ปล่อยตัวความเร็ว 20 เมกมาให้ใช้งานกันดูนะครับ ราคาก็จะปรับขึ้นมาอีก 100 บาท ของค่าย dtac จะมีทั้งแบบที่แยกโปรโทรฟรีและมีโทรฟรีติดมาให้นะครับรอบนี้ แต่ว่าตัวเน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด จะมีให้เลือกสมัครเฉพาะแบบที่แยกโปรโทรฟรีนะครับ เรามาดูรายละเอียดของโปรโมชั่นและรหัสในการกดสมัครใช้งานกันเลยครับ ตัวเลือกที่ 1 เน็ตความเร็ว 20 เมกเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือนนะครับ ความเร็ว 20 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 299 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 299 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ dtac สามารถทดลองใช้งานกันได้ครับ เน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ตัวเลือกที่ 2 เน็ตความเร็ว 10 เมกเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือนนะครับ เน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 446 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 3 เน็ตความเร็ว 4 เมกเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบ หรือ 6 เดือนนะครับ ตัวนี้เป็นความเร็ว 4 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ 150 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 445 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรชุดนี้เป็นแบบไม่มีโทรฟรีนะครับ แต่จะสามารถสมัครโปรโทรฟรีต่างหากได้ ซึ่งโปรโทรฟรีทุกเครือข่ายตัวนี้ จะสามารถสมัครได้ก็ต่อเมื่อ เรากดสมัครโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไปแล้วนะครับ โปรโทรฟรีทุกเครือข่าย ตัวนี้โทรได้ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง ความหมายก็คือ เราโทร 15 นาทีแล้วค่อยกดวางสาย ค่อยกดโทรออกใหม่ครับ ตัวนี้อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุให้ 3 รอบหรือ 3 เดือน ราคา 50 บาท สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ มาดูตัวเลือกในส่วนของโปรที่มีโทรฟรีทุกเครือข่ายติดมาด้วยครับ ตัวนี้เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน ของเครือข่าย dtac ชุดนี้จะไม่มีความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดให้เลือกสมัครนะครับ เรามาดูรายละเอียดและรหัสในการกดสมัครใช้งานของโปรโมชั่นแต่ละตัวกันครับ ตัวเลือกที่ 1 เน็ตความเร็ว 2 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีนะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ความเร็ว 2 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 450 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 2 เน็ตความเร็ว 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีนะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ความเร็ว 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 250 บาท รวมภาษีนะครับ สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 104 ดอกจัน 451 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 3 นะครับ เน็ตความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานต่อรอบ 30 วัน ตัวนี้มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีนะครับ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ระบบต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน ตัวนี้ความเร็ว 10 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งานกด *104*452# แล้วกดโทรออกได้เลยครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ เป็นโปรสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน ของเครือข่าย dtac สามารถสมัครใช้งานได้จนถึง 30 กันยายน 2564 นี้นะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ โปรโมชั่นมือถือมีการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอด อยากให้เพื่อนๆ ติดตามช่องไว้นะครับ จะพยายามหาข้อมูลอัปเดตล่าสุด เพื่อมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ